ใช่ไหมคะ วันนี้แต่งหน้าครึ่งเดียวค่ะ นี่ข้างนี้ ทาแป้ง The Face เบอร์ 03 อายแชโดว์สำเร็จรูปสี Cherry Blossom โอเคค่ะ นี่จะให้ดูนะคะว่า โอ้ย ว่าเก๋แค่ไหนคอยดูนะคะ
Can you go?
แล้วบอกได้เลยว่าหน้าปลายฝนนี้นะคะ คุณจะไม่ผิดหวังเลย กับแป้ง The Face by Metinee's เดี๋ยวจะว่ายน้ำมาหานะคะ Stay there, stay there. I'm gonna swim. <laughs> ทุกอย่างยังติดอยู่ถูกไหม Yes, yes. โอเค นี่แล้วจะให้ดูแป้งนี้จะดีแค่ไหนคะ เพราะว่าเวลาลงน้ำ นี่เห็นไหม น้ำไม่ติดค่ะ เห็นเปล่า นี่น้ำเห็นไหม เพราะฉะนั้น แป้งกันน้ำ
Wow.
เห็นไหมเห็นไหมสกายยังบอกเลยว้าว เห็นไหมทุกอย่างยังติดอยู่ สีตา Cherry Blossom ยังติดอยู่ แป้งยังติดอยู่ ลิปสติกก็ยังติดอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยนะคะว่าแบรนด์ Metinee's Secret เป็นแบรนด์ที่คุณมั่นใจได้เลยเห็นไหมเช้านี้แม่ขอขายของเล็กน้อยนะจ๊ะ เราจะลงแป้งอย่างเดียวให้ดูเลยนี่เห็นไหมคะ
เอาละ
แป้ง The Face นี่สี 03 ค่ะ แล้ววันนี้ดูไม่มีโป๊กไฟด้วย อันนี้คือแสงธรรมชาติเลยนะคะ ไม่มีโป๊กไฟนี่ให้ดูเลยเห็นไหมเห็นโทรศัพท์นี่ไม่มีโป๊กไฟเลยเห็นไหมดู นี่โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้คือแสงสด natural นะคะ เป็นไฟในห้องก็ไม่ได้เปิดเป็นแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นให้เห็นเลยนี่เอาละค่ะ หยิบพัฟออกมาแล้วนะคะ Hello, you're beautiful even without makeup. ชุดแม่สวยขอบคุณค่ะ นี่นะคะ และวันนี้จะทาตาสี Cherry Blossom สี Cherry Blossom ช่วงนี้กำลังรักสีนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเลิศแปะเลย อุ๊ย เมื่อกี้ชิดหัวตานิดนึง นี่ เห็นไหมคะ ติดเลย นี่จะติดจะกดให้แรงๆนะคะ กดให้แรงๆจะได้เห็นสีชัด เพราะเดี๋ยวจะลงน้ำด้วยค่ะ อันนี้สี coming soon.